Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ Honey Castella Cake หรือว่าเค้กน้ำผึ้งค่ะ สูตรวัตถุดิบอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามก่อนที่จะไปจดสูตรนะคะ เค้กที่ได้ก็จะนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ คัสเทลล่าเค้กวิธีการทำก็จะเหมือนชิฟฟ่อนค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็แยกไข่แดงไข่ขาวก่อนเลยค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ไข่ที่เราใช้จะต้องเป็นไข่ที่สดค่ะ วิธีการสังเกตไข่ ถ้าตอกแล้วไข่ขาวจับตัวเป็นก้อน นั่นแปลว่าไข่ยังใหม่ แต่ถ้าตอกแล้วไข่ขาวเหลวเป็นน้ำ นั่นแปลว่าไข่เก่าแล้ว ก็ไม่เหมาะที่จะนำมาทำเค้กชนิดนี้แล้วค่ะ เมื่อแยกไข่แดงไข่ขาวแล้ว ก็เทน้ำมันพืชลงในอ่างไข่แดงเลยค่ะ ตีให้ไข่แดงแตกไม่เป็นลิ่ม ไม่จำเป็นต้องตีจนขึ้นฟูนะคะ จากนั้นตามด้วยนมค่ะ น้ำผึ้ง กลิ่นวานิลา เกลือ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ จากนั้นร่อนแป้งและผงฟูลงในอ่างผสมได้เลยค่ะ คนส่วนผสมของแป้งและไข่ให้เข้ากัน คนแค่พอหมดผงแป้งนะคะ หากเราคนนานเกินไปจะมีผลทำให้เค้กของเราเหนียวได้ค่ะ ผสมจนเข้ากันแล้ว อย่าลืมใช้พายปาดขอบอ่างและก้นอ่าง เพื่อเป็นการเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพักส่วนของไข่แดงไว้มาเตรียมไข่ขาวกันค่ะ เริ่มจากการตีไข่ขาวจนกระทั่งเป็นฟองหยาบ ใส่ครีมออฟทาท่า หรือถ้าใครไม่มีใช้น้ำมะนาวแทนได้นะคะ ตีต่อไปจนกระทั่งไข่ขาวเป็นฟองละเอียดแล้วทยอยใส่น้ำตาลทีละน้อยค่ะ ตีไข่ขาวกับน้ำตาลจนกระทั่งไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนนะคะ เนื้อไข่ขาวก็จะเป็นมันเงา แล้วก็ยกตะกร้อขึ้นมาเห็นเป็นเงาเล็กน้อยแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อตีไข่ขาวจนได้ที่แล้วก็ปรับเป็นสปีดต่ำค่ะ ตีตัดฟองอากาศอีกสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้เค้กของเราไม่เป็นรูใหญ่แล้วก็เนื้อเค้กเนียนมากขึ้นค่ะ จากนั้นนำส่วนของไข่ขาวที่ได้มาผสมกับส่วนของแป้งค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้ตะกร้อหรือใช้พายก็ได้นะคะ แต่ว่าวิธีการผสมเราจะต้องทำอย่างเบามือค่ะ ถ้าเราทำแรงเกินไปฟองไข่ขาวยุบ เค้กของเราก็อาจจะยุบได้ค่ะ แบ่งผสมประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ค่อยๆตะล่อมจนกระทั่งทั้งสองส่วนเข้ากันดีค่ะ วิธีการดูเนื้อเค้กที่เข้ากันดีแล้วก็จะสังเกตว่า สีของมันจะเป็นสีเดียวกันค่ะ ไม่เห็นเป็นสีขาวและครีมสลับกันนะคะ ถ้าหากเราผสมส่วนผสมนี้ไม่ดี เค้กของเราก็อาจจะเป็นไตแข็งแล้วก็สุกไม่ทั่วได้ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้พายยางปาดขอบอ่างและก้นอ่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเก็บงานค่ะ เทส่วนผสมลงในพิมพ์ที่ปูกระดาษไขไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ใช้พิมพ์ขนาด สอง ปอนด์ค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมคนเบาๆ กระแทกพิมพ์สองครั้งเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศค่ะ อบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง วางขนมที่ชั้นล่างของเตาค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เมื่อขนมสุกแล้ว นำขนมออกจากพิมพ์ แล้ววางไว้บนตะแกรงจนกระทั่งขนมเย็นตัวลงค่ะ เมื่อขนมหายร้อนแล้ว เราก็มาแกะกระดาษกันค่ะ ถ้าเราแกะตอนที่ยังร้อนๆอยู่อาจจะทำให้เนื้อเค้กติดไปกับกระดาษได้นะคะ เค้กน้ำผึ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กตัวนี้ทานแบบนี้ได้เลย เพราะว่าหอมน้ำผึ้งแล้วก็นุ่มมากๆ ไม่ต้องทาครีมใดๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาชมคลิปนี้ ทุกไลค์ทุกแชร์คือกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ